ค่ะวันนี้นะคะครูแนนจะพาเด็กๆมาทำส้มตำนะคะ อุปกรณ์หลักของเราก็คืออันนี้เลยครกนะคะ มีครกแล้วก็มี สากเอาไว้ตำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอันนี้ มะละกอใครเคยเห็นมะละกอบ้าง ลูกสีอะไรคะ
สี ม่วง
แล้ว
มะนาว
ว้าวเก่งมาก
มีมะนาวแล้วก็จะมี เดี๋ยวครูแนนจะเริ่มให้ออกมาตำเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้ อินโทรกับดีเอาไปใส่ครกเลยโอเคอินโทรตำ
หยิบอีกได้นะดินหยิบอีกได้นะ
เอาใส่อีกได้ไหมลูกเอาใส่อีกได้ไหม นารินตามเลยลูก นารินตามเลยค่ะ
คีบอีกได้นะแดนไทยคีบอีกได้เลยลูก โอ้ตำส้มตำเสียงน่าทานมากๆ โอ้ใส่เยอะๆเลยแดนไทย